มาตามคำเรียกร้องค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนค่างวดสบายๆ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญา พร้อมกับส่วนลด 20,000 บาทกันไปเลยค่ะ วันนี้น้ำจะมานำเสนอรถอีโคคาร์สุดประหยัดกับเจ้า Nissan Almera 1.2 E Sportech ปี 2018 คันนี้ค่ะ กับรูปทรงสปอร์ตทันสมัยราคาจับต้องได้งั้นเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ
Okay, let's go.
ด้านหน้าเสริมความหล่อด้วยกระจังหน้าโครเมียม พร้อมสเกิร์ตรอบคันค่ะ ไฟหน้าฮาโลเจน และไฟส่องสว่าง Daytime Running Light ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านข้างเลยนะคะ
Okay, let's go.
ล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยรมดำดีไซน์พิเศษค่ะ ขนาด 15 นิ้วรัดด้วยยาง 185/65 R15 ค่ะ เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะมีโลโก้ Sportech ค่ะ พร้อมด้วยสปอยเลอร์และเซ็นเซอร์ถอยหลัง 3 จุดค่ะ มาพร้อมกับหัวเกียร์แบบยูรีเทน เพิ่มความสะดวกด้วยกระจกไฟฟ้ารอบคัน ไปเราจะไปดูที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ ไปค่ะสำหรับเจ้า Nissan Almera คันนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,200 ซีซีค่ะ 3 สูบ 79 แรงม้าค่ะ ให้จ้า เครื่องยนต์ยังคงสภาพเดิมจากศูนย์ ไม่มีร่องรอยการแกะคานด้านหน้าเดิม น็อตแก้มซ้าย และขวา ไม่มีร่องรอยการถอด คันนี้ไม่มีประวัติชนมาแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้า Nissan Almera ตัวนี้ที่น้ำนำมาให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ แถมยังราคาแสนจะเบาๆอีกด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีส่วนลดพิเศษให้ 20,000 บาทค่ะ จากราคาเดิมอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะ ลดเหลือเพียง 279,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ออกรถเพียง 999 บาทค่ะ ผ่อน 5,000 นิดๆตลอดสัญญาค่ะ ฟรีค่าโอน ค่าจัดค่าประกันภัยรถยนต์ และที่สำคัญนะคะ เรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปีค่ะ หรือ 20,000 กิโลเลยนะคะ อย่าลืมติดตามเพจ Facebook และ TikTok ของเรานะคะ หรือโทรมาติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนะคะ วันนี้นะคะน้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย